กำลังฮิต ของคนยุคเก้าศูนย์
ของเล่นในตำนาน
เขาเล่นในของกินไม่ใช่เหรอ
ขนมขนม
ใครเคยกินไหม เมื่อก่อนเขาเคยกิน คนยุคเก้าศูนย์เคยกิน แกยังไงวะ
นั่นแหละมันมี มันน่าจะติดกาวอยู่อะแงะออกมา
อืม นี่ครับข้างใน ข้างในก็มีสี่อัน
บุหรี่เด็ก เอามาทำท่าสูบบุหรี่สิ อันน่ะเทซะไม่มี เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่อยแกะ
ไม่อยากกินดูว่ามันเป็นไง
ว่าเด็กคนนี้มันดื้อบอกกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกิน พี่ตัวกินข้าวก่อน <laughs> มันเป็นหมากฝรั่ง
เออ